สวัสดี Guten Tag วันนี้เราอยู่ข้างสนาม VfB สตุตการ์ดครับ วันนี้วันที่ 3 กันยายนมีแข่ง ทีมชาติสเปนกับเยอรมันมาแข่งที่นี่ครับสนามสตุตการ์ด ตอนนี้เราก็มา สอดแนม เดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปข้างใน ไม่ใช่มาซื้อเสื้อ เดี๋ยวเราจะเดินไปร้าน fan shop กัน มาด้านหน้า สนามครับ ก็มีรถถ่ายทอดสดมา ไม่มีคนเข้าไปดูครับ แต่ถ่ายทอดสดให้ดูได้ทางทีวีอย่างเดียว ก็มีนักข่าวมีพนักงานมาครับ นี่เป็นถนน มุ่งหน้าสู่ Mercedes-Benz Museum ครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป ร้าน fan shop คนเงียบ มาก
เห็นไหม
ก็มีคนมานะ
Security Security.
มีคนมาไม่รู้มาทำอะไร มารอดูหรือมาเข้านะ นี่ครับเป็นทางเข้า
PK.
ด้านหน้า
Furchtlos und treu. ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัว and loyal.
No fear แล้วก็ ซื่อสัตย์ เป็นประตูทางเข้า มีทีวีมาครับวันนี้ นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปร้าน fan shop อยู่ตรงนี้ครับ โอเล่นี่ครับเป็นทางเข้า ของทีม ที่เราจะเป็นติ่งมารอ นี่ครับ ด้านข้างก็จะเป็นทางเข้า VIP วันนี้คนหลงเหลงเพราะว่าไม่มีคนดู ก็มีพวกญาติญาติทีม VIP ความยิ่งใหญ่อลังการของ Mercedes อ้าว ทำไมมีตาโฟกมาฮะ Mercedes Arena นี่เป็นทางเข้า
Journalist อะไร ใส่ได้เสื้อสีดำไม่ใช่ไหม โอ้โหคือใส่สีดำ
Fan Center เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าวันนี้เปิดขายอะไรหรือเปล่า น่าเสียดายครับวันนี้ ไม่มีเสียงเชียร์จากแฟนๆ
Sergio Ramos and Piqué.
นี่เรามาถึงร้าน fan shop แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อเสื้อฝากพี่ป๋องกัน ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยออกมาติดกันนี่เป็น Porsche Arena ครับ ก็มาแข่งเทนนิสแข่งพวกสปอร์ตต่างๆ อยู่ติดกันแล้ว มีโรงแรม ฮิลตันนะฮะ คาดว่านักบอลจะนอนที่นี่กัน ผมว่าสตุตการ์ด สโมสรเขาก่อตั้งปี19โทษครับ1893 100กว่าปีแล้วครับ ตกไปลีก2ปีที่แล้ว ปีนี้ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาบุนเดสลีกาแล้ว
Home is where your heart
Home is where your heart is นะครับ The Heim is wo deine Herz ist นะฮะนี่